จากแอดมินเพจแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นครับ อันนี้เป็นช่องแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ ห้าหมื่น กว่าคน ห้าหมื่น กว่าคนนะครับ ผมอยากจะขอเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ เพื่อเป็นแนวทางการลงทุนในหุ้นในหุ้นนะครับ ในมุมมองของผู้ชมผู้ติดตามของทางช่องเนี่ย ถ้าเกิดคุณดูด้านล่างนะครับจะมีผู้ที่กดติดตามไปแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ยังมีผู้ที่รับชมช่องนะ แต่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยอยู่ สี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ผมมุมมองว่าก็เยอะเหมือนกัน ก็เยอะเหมือนกัน จึงอยากเป็นการขอกำลังใจจากทางสมาชิกและ เอฟ ซี ช่องที่ที่เป็นประโยชน์ในมุมมองการทำคลิปของหุ้นขึ้นมานะครับขอให้สมาชิกกับ เอฟ ซี ช่องเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นด้วยครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ พี แอล ที ครับ บริษัทพีราทัศน์มารีนจำกัดมหาชน พี แอล ที ทำอะไรดู fact sheet นิดหนึ่งนะครับ พี แอล ที เป็นกลุ่มบริการนะครับลักษณะธุรกิจธุรกิจขนส่งก๊าซปิโตรเลียมเหลว แอล พี จี ทางเรือและรถบรรทุก อ่า ประมาณนี้นะครับ ขอดูกำไรสะสมหน่อย พี แอล ที เป็นหุ้นใหม่เพิ่งเข้าตลาดก็จะมีให้ดูประมาณ สอง ปีนะครับ สอง ปีนะ สอง ปีนะครับ กำไรสะสมอยู่ในโซน เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ กว่าล้าน อ่ะ ดูพวกนี้ก่อนนะครับ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ กว่าล้านนะ กำไรสะสมนะครับ มุมมองก็เป็นบวกนะ มุมมองก็เป็นบวกนะครับ ขอดูงบกระแสเงินสดหน่อยนะครับ งบกระแสเงินสดปี หกห้า กับปี หกหก เนี่ย ก็เป็นบวกนะครับ ปี หกห้า ได้เยอะเลยนะครับ กิจกรรมดำเนินงานเนี่ยเป็นบวกนะ สองร้อยสามสิบ ล้าน ก็คือทำงานได้ตังค์ไว้ง่าย ทำงานได้ตังค์นะครับ ไตรมาสหนึ่งปี หกหก ก็ทำงานได้ตังค์มา หกสิบสี่ ล้าน มุมมองโอเคนะ มุมมองโอเคนะครับ ในมุมมองของงบกระแสเงินสดนะครับ กิจกรรมลงทุนมีการลงทุนเพิ่ม มีการลงทุนเพิ่ม การลงทุนเพิ่มเป็นการจ่ายออกจะเป็นเลขติดลบ อ่า ประมาณนี้นะครับ กิจกรรมจัดหาเงินเนี่ยก็ควรเป็นเลขติดลบ เพราะเป็นการจ่ายปันผลหรือคืนหนี้ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ใน ในคอนเซปต์ที่ว่าของงบกระแสเงินสดเป็นบวกลบๆ ก็ตามเกณฑ์นะ พี แอล ที นะครับ ตามเกณฑ์นะครับ ต่อไป ต่อไปนะครับ ขอดูงบการเงินของ พี แอล ที หน่อยนะครับ งบการเงินเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ เลื่อนไปหากำไรสุทธิกับรายได้รวมก่อนนะครับ ในปี หกห้า เนี่ยรายได้รวมร่วมๆเกือบเกือบแปดร้อยล้าน กำไร หกสิบสอง ล้านนะครับ ไตรมาสหนึ่งปี หกหก รายได้รวม สองร้อย ล้าน เลขกลมๆเนาะนะครับ กำไร ยี่สิบ ล้าน อืม กำไร ยี่สิบ ล้านนะครับ ถ้าเกิด รายได้รวมในประมาณนี้ ถ้าเกิดเราคิดไปในทั้งปีของปี หกหก นะครับ ปีนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถูกไหมนะครับ ถ้าเกิดเราเอาตัวเลขของไตรมาสหนึ่งเนี่ยคูณสี่ ทั้งกำไรทั้งรายได้รวมเลยเนี่ย มุมมองก็จะ ดูดีกว่า ปี หกห้า นะ อ่า ต้องพูดอย่างนี้ก่อน ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ แต่ผมจะบอกก่อนเลยว่า งบกำไรขาดทุนหรือว่างบการเงินเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ควรดูอดีต อ่า นะครับ เราควรคาดการณ์อนาคตมากกว่านะครับ นะครับ ผมจะบอกก่อนว่างบการเงินในอดีตเนี่ยที่ดีมาตลอดเนี่ย เราไม่สามารถบอกได้ว่าในอนาคตจะดีไหม อ่า นะครับ ส่วนใหญ่งบการเงินเนี่ยเขาดูเพื่อเข้าใจธุรกิจ เดี๋ยวพูดก่อนเข้าใจธุรกิจ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นหนี้สินนะครับ หนี้สินเนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบสาม ล้าน สินทรัพย์รวม แปดร้อยห้า ล้าน ถามว่าหนี้เยอะไหม ก็ก็จะเยอะแล้วนะ ก็ แปดร้อย ครึ่งหนึ่งก็ สี่ร้อย ถูกไหม ก็ตอนนี้หนี้กำลังจะ สี่ร้อย แล้วนะครับ หนี้ก็เริ่มเข้ามาปริมปริม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์รวมแล้วนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้น สี่ร้อย อ่อนๆนะครับ มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วนะครับ ยังเป็นตัวเลขตัวเดียวเพราะหุ้นเพิ่งเข้านะครับ ผมจะบอกก่อนว่าหุ้น ไอ พี โอ เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความหมายจริงๆของหุ้น ไอ พี โอ เนี่ยมันคือหุ้นเพิ่มทุนนะ แต่เพิ่มทุนแบบ พี โอ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปขอดู อาร์ โอ อี กับ อาร์ โอ เอ หน่อยนะครับ อาร์ อี กับ อาร์ เอ ของ พี แอล ที เนี่ยถือว่าดีนะ เพราะว่าเกิน สิบ เพราะว่าเกิน สิบ นะครับ ก่อนที่จะไปเรื่องมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap นะครับ เราประเมินในส่วนหน้าก่อน ประเมินในส่วนหน้าก่อน กำไรสะสม งบกระแสเงินสด สินทรัพย์ หนี้สิน ส่วนของผู้ถือหุ้น มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้ว อาร์ อี อาร์ เอ สิ่งสำคัญคือรายได้รวมกับกำไรสุทธินะครับ มุมมองก็ยังเป็นภาพบวกอยู่นะ ยังเป็นภาพบวกอยู่นะครับ ต่อไปขอดู Market Cap หน่อย โอ้ ผมชอบหุ้นแบบนี้จังเลย ก็คือว่า Market Cap เนี่ยต่ำพันอืมถือว่าเป็นหุ้นเบาหวิวอ่านะครับแล้วราคาก็ต่ำบาทด้วยโอ้ได้ทั้งสองเด้งเลยนะครับราคาต่ำบาทนะครับ Market Cap เบาหวิวนะครับราคาก็เบานะครับ Market Cap ก็เบานะครับอืมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ มูลค่าหุ้นทางบัญชี ศูนย์จุดเก้า ถ้าเราซื้อ เก้าสิบเก้า ตังค์ตอนนี้เราซื้อแพงกว่ามูลค่าทางบัญชีประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าโอ้ถือว่าน้อยมากถือว่าน้อยมากนะครับแต่แจ้งไว้ก่อนว่าคุณจะเห็นว่ามันไม่มีปันผล พี แอล ที เนี่ยเพิ่งเข้าตลาดนะครับคุณอย่าเพิ่งไปหวังปันผลอะไรมากมายอ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับให้เข้ามาเซตตัวสัก สองถึงสาม ปีแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเขามีอัตราส่วนปันผลให้บ้างไหมอ่าประมาณนี้นะครับมุมมองงบการเงินก็ยังไม่ได้แย่นะ บอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้มาดูตรงนี้ดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นรายใหญ่เทียบผู้ถือหุ้นรายย่อยครับณวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หุ้นเพิ่งเข้าตลาดนะครับรายย่อยถืออยู่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นคนคัดกราฟก่อนคัดงบ ผมนะมุมมองผมแนวคิดผมนะผมเป็นคนคัดกราฟก่อนคัดงบนะครับจะไม่มีการทำอย่างอื่นเลยนอกจากคัดกราฟก่อนอ่านะครับผมจะบอกก่อนว่าตอนนี้นะ ผมว่ารายย่อยอ่ะวันที่เปิดตลาดวันแรกๆนะ น่าจะเกิน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเออประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่ถ้าเกิดคุณเชื่อข้อมูลตอนนี้นะ รายย่อยถือยี่สิบเก้าและรายใหญ่ท่านแรกเป็นบริษัทถือสามสิบห้าเนี่ยรวมถึงท่านที่สองที่สามถือเนี่ยรวมๆกันเนี่ยโอ้เกินรายย่อยแน่นอนนะครับแล้วก็ ในมุมมองของครอบครัวนามสกุลฉิมตะวันเนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มเจ้าของกลุ่มเจ้าของของ พี แอล ที อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับมุมมองดีทีเดียวนะครับในข้อมูลผู้ถือหุ้นรายย่อยเทียบผู้ถือหุ้นรายใหญ่เพราะว่ารายย่อยเนี่ยถือน้อยมากๆอืมถ้าเทียบกับรายใหญ่รวมถึงบริษัทที่รายใหญ่ถืออยู่ด้วยนะอ่าประมาณนี้นะครับพีรทัศน์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับมาถือเขาเรียกนะถือ พี แอล ที นะครับก็เป็นกลุ่มบริษัทครอบครัวเดียวกันแหละเออประมาณนี้นะครับมุมมองไม่มีอะไรนะครับ ดูข้อมูลหลักทรัพย์ดูเว็บไซต์ของ พี แอล ที หน่อยนะครับ ปรับเป็นภาษาไทยละกันนะครับ การที่เราดูเว็บไซต์ของบริษัทเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจว่าเออแล้ว พี แอล ที เนี่ยเขาทำธุรกิจอะไร ข้อมูลเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับคุณเข้าไปใน YouTube คุณพิมพ์ว่า พี แอล ที วรรคนิดหนึ่งแล้วพิมพ์ว่าหุ้นภาษาไทยนะครับจะมีรายการบางรายการหรือยูทูบเบอร์บางท่านเนี่ยทำไว้ละเอียดเลยว่าเอ้ย พี แอล ที เขามีการทำงานยังไงลูกค้าเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมอยากให้คุณโฟกัสอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณจะปั้นหุ้นสักตัวโฟกัสแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าหุ้นตัวนี้ผมอยากจะบอกก่อนว่าผมให้ดูนะ ผมให้ดูนะนะครับ เมื่อคุณดูเว็บไซต์ปุ๊บแล้วคุณเลื่อนลงไปเนี่ยถ้าเป็นหุ้นที่เข้าตลาดมาสักปีสองปีแล้วเนี่ยมันจะมีรายงาน ห้าสิบหกขีดหนึ่ง แล้วคุณจะเข้าไปดูได้ว่าเออโครงสร้างรายได้เขาเป็นยังไงสำหรับหุ้นนั้นๆแต่เผอิญว่า พี แอล ที เป็นหุ้นใหม่เขาก็ยังไม่ทำมานะครับแต่อีกสักพักอ่ะยังไงก็มีมาอยู่แล้วยังไงก็มีมาอยู่แล้วนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดเรายังไม่รู้เนี่ยเราไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวันนี้นะครับถ้าเกิดเราไปดูเนี่ยเราเข้าไปดูนี้ก่อนก็ได้นะครับ ดูเรื่องธุรกิจของเรานะครับ คุณก็จะรู้แน่ๆเลยว่ารายได้เนี่ยรายได้หรือโครงสร้างรายได้เนี่ยของ พี แอล ที เนี่ย มีหลักๆอยู่แค่สองอันอ่ามีหลักๆอยู่แค่สองอันนะครับก็คือ ขนส่งทางทะเลกับขนส่งทางบกนะครับแต่ผมเนี่ยได้ศึกษา พี แอล ที ขั้นต้นมาแล้วดู YouTube มาบ้างแล้วว่ารายได้หลักเขาจริงๆเนี่ยเป็นการขนส่งทางทะเลก็คือขน แอล พี จี ขนส่งทางทะเลนะครับลูกค้าเขาหลักๆจริงๆก็เป็น โอ อาร์ พี ที โอ อาร์ นะครับก็เลยบอกก่อนเลยบอกก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดการให้พูดกันง่ายๆเลยเนี่ยถ้าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นลักษณะยังไงใช่ไหมมุมมองผมเนี่ย หุ้นเดินเรือเนี่ยผมมองเป็นหุ้นวัฏจักรทันทีอืมเป็นหุ้นวัฏจักรทันทีถามว่าหุ้นวัฏจักรเนี่ยมีโอกาส พูดยังไงดีมีโอกาสเติบโตไหมใช่ไหม ถ้าหุ้นเดินเรือ สมมุติมีเรืออยู่เท่านี้แล้วเพิ่มจำนวนเรือแล้วมีงานในการเดินเรือเพิ่มมุมมองผมก็จะเป็นการ การเติบโตในธุรกิจของเขานะเออต้องพูดอย่างนี้ก่อนต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับแต่บางคนเขาอาจจะไม่เก็ตกับธุรกิจแบบนี้เขาก็อาจจะข้ามไปไม่ได้ปั้นหุ้นตัวนี้นะครับแต่มุมมองผมเนี่ย การขนส่งทางทะเลของ พี แอล ที เนี่ย เขาก็เป็นเจ้าใหญ่ๆที่เขาได้ลูกค้าแบบ โอ อาร์ มาเลยนะเออนะพูดงี้ก่อนนะครับแต่จะบอกก่อนว่าแต่จะบอกก่อนว่าธุรกิจแบบนี้นะครับที่ผมไปเรียนมาเนี่ย นักทุนระยะยาวเนี่ยบางทีอาจจะไม่สนใจนะครับเพราะว่าเป็นธุรกิจแบบ บี ทู บี บี ทู บี ถ้าเรียกกันภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือ บริษัทค้าขายกับบริษัทอ่าประมาณนี้ก็คือเราเป็นคนแบบไปเอาสินค้าให้เขาแล้วมาส่งให้บริษัทนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนักลงทุนระยะยาวในบ้านเราเนี่ยในพอร์ตใหญ่ๆบางท่านเนี่ยเขาสนใจธุรกิจที่เป็น บี ทู ซี มากกว่าก็คือค้าขายระหว่างบริษัทกับผู้บริโภคโดยตรงเลยเออประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแต่บางคนเนี่ยก็ถ้าเกิดมีความเข้าใจในธุรกิจนั้นๆนะจริงๆมันก็สามารถปั้นได้ทุกตัวแหละถ้าเกิดคุณสามารถเข้าใจในธุรกิจเขาได้ว่าเออเขาหาตังค์ยังไงเขามีรายได้หลักทางไหนแล้วในอนาคตเนี่ย รายได้เขาเนี่ยจะมีโอกาสเติบโตขึ้นไหมเขาทำยังไงต้องมีการลงทุนเพิ่มหรือเปล่ามีการคิดค่าเสื่อมมาอีกไหมอะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะครับก็บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนนะครับก็เรื่องงบการเงินก็ประมาณนี้นะครับแต่สรุปง่ายๆเนี่ยมุมมองผมนะผมจะเข้าใจธุรกิจแบบนี้ มากเออมากมากเพราะเมื่อก่อนผมก็เคยได้คุยงานกับคนที่เขาทำธุรกิจแบบนี้บ้างนะครับในเพื่อนๆที่ทำงานเป็นพนักงานอยู่เป็นหัวหน้างานอยู่นะครับพอจะเข้าใจบ้างพอจะเข้าใจบ้างนะครับแล้วก็ มุมมองเรื่องงบการเงิน ตัวเลขทางการเงินนะครับ ผมจะบอกก่อนว่าตัวเลขทางการเงินเนี่ย ปีนิดๆเนี่ยบอกตรงๆว่ามองอะไรไม่ออกหรอก มองอะไรไม่ออกหรอกนะครับ แล้วก็ต้องดูไปอีกว่าในปีนี้ในปีนี้นะครับ รายได้เขา คิว สอง คิว สาม คิว สี่ จะเป็นยังไง แล้วลองเทียบกับปี หกห้า เนี่ย มันชั่งน้ำหนักดูแล้วเนี่ย มุมมองมันยังเป็นบวกอยู่ไหม แต่ตอนนี้ถามว่าเป็นบวกไหมเป็นบวกแหละ อ่า นะครับ แต่มุมมองผมเนี่ยถามว่าหุ้นตัวนี้เอาตรงๆมาปั้นได้ไหมนะครับ มุมมองผมปั้นได้นะนะครับ ถ้าเกิดคนชอบหุ้นวัฏจักร เออ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ ต่อไปไปดูกราฟ พี แอล ที ครับ ดูกราฟ พี แอล ที ครับ ราคาปัจจุบัน เก้าสิบเก้า ตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน หนึ่งบาท ยี่สิบสอง ตังค์ ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น สองร้อย วัน มุมมองเป็นลง ถูกไหม พี แอล ที เนี่ย ไม่ต้องปรับไป Time Frame ไหนเลย ดู Time Frame Day ก็สามารถเห็น พี แอล ที ตั้งแต่เข้าตลาดได้นะครับ มุมมองคุณคัดธุรกิจไปแล้ว คุณคัดงบการเงินไปแล้ว มุมมองมันโอเคใช่ปะล่ะ มุมมองคุณเข้าใจธุรกิจของ พี แอล ที ใช่ไหม ว่าเขาหาตังค์ทางไหนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณจะต้องดูกราฟก่อนว่าหุ้น ไอ พี โอ หนึ่งตัวเนี่ย ถ้าพูดกันง่ายครับ ตามหลักการเทรดปั้นพอร์ตเนี่ย ในทุกๆเดือนที่เราเรียนกัน หรือว่าทุกๆสอง week ที่เราเรียนกันเนี่ย จะบอกก่อนว่าผมเนี่ยให้ความสำคัญกับหุ้นปรับฐานที่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีบางท่านถามว่า เอ๊ะ แล้วหุ้นที่ปรับฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย น่าสนใจไหม ในมุมมองผม แนวคิดผมเนี่ย ถ้าหุ้นตัวนั้นปรับฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นราคาเศษสตังค์ ผมโอเคนะ ผมโอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดหุ้นตัวนั้นเนี่ย ปรับฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยัง สองสาม บาทอยู่เงี้ย มุมมองผม ผมว่าลงได้อีก ในการปรับฐาน ในการปรับฐานนะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ คุณลองไปย้อนหลังหุ้น ไอ พี โอ ดูแต่ละตัวว่า หุ้นบางตัวเนี่ย โห ผมเคยเห็นนะ ลงมา แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีอ่ะ เออ ยังลงไม่จบเลยนะครับ แล้วพอคุณไปดูตัวเลขนะ มันก็ยัง สองสาม บาทอยู่ เออ มันก็ยังมีสิทธิ์กดลงมาได้อีก อืม นะครับ แต่มาดูตัวนี้ครับ ดูรอบหุ้นตัวนี้ครับ เข้าตลาดมาสร้างดอยไว้ให้เรียบร้อยครับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด ตังค์ ปรับฐานตอนนี้ เก้าสิบห้า ตังค์ ดูรอบหุ้นก่อน แพง บาทเจ็ดแปด ถูก เก้าสิบห้า ตังค์ รอบหุ้นปัจจุบันเป็นแพง มาถูก ขาลง ถูกไหม ขาลง ถูกไหม นะครับ แต่บอกว่า เฮ้ย ขาลงเนี่ย แล้วมันปรับฐานเท่าไหร่ อ่ะ ก็ต้องมาดูก่อนเนี่ย เราสนใจธุรกิจไปแล้ว นะ คนเราครับที่เป็นนักทุนเนี่ย จะซึมซับธุรกิจได้ง่าย จะมองงบการเงินได้ง่ายนะครับ แต่ปัญหาคือการตัดสินใจปั้นพอร์ตเนี่ยมันจะยากตรงว่าเอ้ยแล้วราคานี้มันโอเคป่าวะมันมันมันพักฐานแบบนี้มันลงต่อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเออประมาณนี้ก่อนนะครับแต่ในมุมมองกลับกันมุมมองผมแนวคิดผมนะผมจะบอกก่อนว่าคัดกราฟอะแม่งง่ายกว่าคัดงบกับธุรกิจอีกเชื่อป่ะ เพราะธุรกิจเนี่ยคือเราไม่ใช่เจ้าของธุรกิจไงเราจะรู้ได้ไงว่าบริษัทมันจะไปดีในอนาคตขนาดไหนถูกไหมผู้บริหารจะแบบพยายามพาบริษัทเนี่ยก้าวหน้าก้าวกระโดดไปได้มากขนาดไหนเติบโตไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมในต่อปีต่อปีนะครับอืมก็เลยบอกก่อนผมว่าเรื่องงบกับธุรกิจเนี่ยแม่งยากกว่ากราฟเยอะเออง่ายกว่ากราฟเยอะนะครับเอาหลักง่ายๆเลยนะครับเทรนเป็นขาลงรอบหุ้นเป็นแพงมาถูกขาลงครับแต่ขาลงมาเนี่ยในจุดที่คนปั้นเขาจะสนใจเนี่ย เขาจะสนใจแถวแถวการปรับฐานเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน ตอนเนี้ยตอนเนี้ยปรับฐานมา สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ เอาเข้า watchlist ไว้ได้นะครับแต่ยังไม่ปั้นยังไม่เข้าไม้แรกเท่านั้นเองนะครับก็เลยบอกก่อนว่าถ้าเกิดหุ้นตัวเนี้ยในมุมมองคนที่เขาอยากปั้นหุ้นวัฏจักรเนี่ย แถวแถวไหนจะเป็นไม้แรกใช่ไหม ถ้าลงมาแปดสิบตังค์เนี่ย จะปรับฐานเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูก่อน โอ้เกินครับเกินเกินนะครับ แต่ผมว่าลงมาได้นะ อ่าประมาณนี้ผมมองงี้ไว้ก่อนผมมองงี้ไว้ก่อนนะครับผมมองไม้แรกอยู่แถวแถวแปดสิบเก้าสิบตังค์อ่าแปดสิบเก้าสิบตังค์นะนะครับ ไม้สองใช่ไหมลองดูว่าหุ้นตัวนี้ปรับฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาไหน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ บางคนเขาชอบหุ้นวัฏจักรนะคุณเชื่อป่ะ เขาบอกว่ามันลงโหดก็จริง แต่ตอนมันขึ้นก็บ้ากำลังเหมือนกันนะ <laughs> จริงๆหุ้นวัฏจักรนะ ซี เอ็น วี ไอ บางคนยังเก็บหุ้นวัฏจักรเลยนะครับ เพราะตอนได้มันได้รอบใหญ่ไงได้มันได้รอบใหญ่อ่าประมาณนี้ เอาประมาณสักห้าสิบตังค์แล้วกันนะ ประมาณสักห้าสิบตังค์ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ผมจะทำตัวเลขกลมๆไว้ให้นะครับมันจะได้แบบดูง่ายๆอะไรประมาณนี้อ่าจะได้ดูง่ายๆอ่าประมาณนี้นะประมาณนี้นะนะครับสำหรับคนที่สนใจปั้น พี แอล ที นะครับไม้แรกเราจะสนใจกันที่ปรับฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในโซน แปดสิบถึงเก้าสิบ ตังค์เป็นไม้แรกไปก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านะครับไม้สองเหรอผมก็ไม่มั่นใจนะมันจะลงถึงห้าสิบตังค์หรือเปล่านะครับตลาดตอนนี้มันก็ ถ้าทุกอย่าง ถ้าทุกอย่างออกมา make sense ในเรื่องการเมืองอ่ะโอ้มันก็จะดีดกลับแบบงงๆนะบอกก่อนนะนะครับ ผมเห็นจะมีวิกงวิกฤตอะไรทุกครั้งก็ ก็จบวิกฤตทีไรก็ก็ขึ้นเป็นวิ่งกันหูดับทุกทีนะ ผมบอกก่อนนะ เออนะครับ ผมก็เลยมองว่างั้นเอาเล้งไว้อย่างนี้ละกันนะครับ ไม้สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ขอเป็นใต้ หกสิบ ตังกับ ห้าสิบ ตังละกันนะครับ สรุปแผนปั้นพอร์ต PLT part แรกเรานะนะครับ ในหุ้นวัฏจักรอืมนะครับ ขนส่งเดินเรือนะครับ ขนส่ง แอล พี จี นะครับ มีลูกค้าหลักเป็น พี ที โอ อาร์ นะครับ อืมนะครับ แล้วรายได้หลักอันที่สองที่ที่รองลงมาจากขนส่งทางเรือก็คือเป็นขนส่งทางรถนะครับ อืมนะครับ ไม้แรก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ใต้ เก้าสิบ ตังค์ถึง แปดสิบ ตังค์ ไม้สองปรับฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ใต้ หกสิบ ตังค์ถึง ห้าสิบ ตังค์ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ อันนี้เป็นเพจครับ เป็นเพจนะครับสำหรับการลงความรู้ข้อมูลหุ้นบ้าง แล้วก็แชร์เกี่ยวกับคลิปของช่องแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นบ้างนะครับ ประโยชน์ของเพจคืออะไรใช่ไหม บางครั้งอะครับจะมีสมาชิกหรือ เอฟ ซี บางท่านเนี่ยเขาต้องการขอแผนหุ้น แผนหุ้นตัวนู้นตัวนี้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วอาจจะช้าต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ การทำคลิปขึ้นมาหนึ่งคลิปเนี่ยกว่าจะอัดวิดีโอกับตัดเนี่ยมันใช้เวลาสักพักใหญ่ๆนะครับ แล้วผมเป็นคนทำงานประจำด้วยนะครับ แต่ผมเนี่ยเป็นแอดมินเพจเหมือนกันที่ขายของออนไลน์ แล้วก็ขายของออฟไลน์นะครับ ส่วนใหญ่หน้าที่ผมจะอยู่ในหน้าจอเป็นหลัก ผมจึงมองว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดในมุมมองของการคอมเมนต์ช่อง อยากจะขอแผนหุ้นตัวนู้น ขอแผนหุ้นตัวนี้นะครับ ผมยินดีให้แผนอยู่แล้วนะครับ แต่เป็นการตัดสินใจของเจ้าของพอร์ตเองว่าจะเป็นแนวทางไหนนะครับ ผมจึงมองว่าการส่งข้อความครับ ตรงสีน้ำเงินนะครับ การส่งข้อความทัก inbox เพจมาเนี่ย เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สมาชิกกับ เอฟ ซี จะถามผมได้ ผมจะบอกว่า ทั้งช่องทั้งเพจ ทั้ง ไลน์ แอด ไม่มีแอดมินคนอื่น นอกจากผม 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 ผมจะเป็นคนสื่อสารเองทั้งหมดนะครับ สมาชิกกับ เอฟ ซี เนี่ยวางใจได้เลยว่าคนตอบคือเจ้าของช่อง คือแอดมินเพจคนเดียว ไม่มีท่านอื่น ไม่มีท่านอื่นนะครับ อันนี้เป็น ไลน์ แอด ของช่องครับ ติดต่อเรื่องเรียนออนไลน์ อ่า ติดต่อเรื่องเรียนออนไลน์นะครับ ผมจะแยกไว้ว่าถ้า สมาชิกกับ เอฟ ซี เนี่ย ดูคลิปในช่องแล้ว รู้สึกว่าเข้าใจเรื่องการลงทุนมากขึ้น เข้าใจเรื่องกราฟมากขึ้น เข้าใจเรื่องธุรกิจมากขึ้น หรือเข้าใจเรื่องงบการเงินมากขึ้น หรือโดยรวม ชอบแนวทางการลงทุนแบบที่ผมอธิบายลงไปในช่อง แล้วสนใจเรียนถูกไหม แล้วสนใจเรียนนะครับ ผมอยากจะบอกว่าให้คุณทักข้อความที่เพจมาก่อน แล้วผมเองเนี่ยครับ ผมจะเป็นคนส่งลิงก์ ไลน์ แอดมาให้ ใน ไลน์ แอดเนี่ย จะมีข้อมูลว่าเรียนออนไลน์รอบต่อไปวันไหน ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วก่อนที่จะเรียนเนี่ย ควรมีความรู้พื้นฐานด้านใดบ้าง ประมาณนี้ แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดี ตีเส้นง่าย หรือว่าอยากทำกราฟตามผม เออ นะครับ ให้สมาชิกหรือ เอฟ ซี ของช่องครับ ที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้ โบรกของช่องเป็นโบรก ยู โอ บี Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด ห้า หก เบอร์น้องโอนะ ให้โทรไปก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยแอดไลน์คุยกันนะครับ นะครับ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้โบรกของ ยู โอ บี เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตาม แต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่โบกเปิดร่วมกับ ซี จี เอส แล้วใช้ S Pen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด ยู โอ บี หรือคุณจะเทรด ซี จี เอส เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ สมาชิกหรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรกที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ทีเฟก นะครับ อืม นะครับ